คบกันมา 20 กว่าปีแต่งงานกันมาเนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้แล้วค่อยๆปรับ
อืม
แล้วเผยว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราทุกคนน่ะคือเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
อืม
เราเองนิสัยเราอะบางทีตอนสาวๆทำอย่างเงี้ยแก่ลงมาหน่อยไม่ทำ
อืม
สาวๆไม่เป็นแก่ๆเป็น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
การปรับตัวไม่ได้หมายว่าเขาต้องปรับหาผมหรือผมต้องปรับหาเขาถ้าผมคาดบอกว่าเผยทุกอย่างเผยต้องปรับตัวเข้าหาเราอันนี้ผมไม่ดี ถ้าสลับกันก็ไม่ดีผมบอกปรับเข้าหากันและกัน
อืม
ถอยมาทุกครั้งสิ่งที่เผยพูดอ่ะ มันถูกต้องไหม
อืม
ถ้าอันไหนถูกผมก็ทำแต่ว่าผมเชื่อว่าทั้งผมและเผยเหมือนกันคือ ต่างฝ่ายต่างถือแล้วเรากลับไปคิดนะตอนมีอารมณ์เราไม่คิดหรอก แต่พอถอยกลับมาปั๊บเขาพูดจริงว่ะ
อืม
พอเขาพูดจริงปั๊บมึงก็ปรับหน่อยสิวะตราบใดก็ตามที่ผมคิดว่าไม่ได้มีการทะเลาะในเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์
อืม
อืม
ถอยกลับมาหงุดหงิดบ้างเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
คนรอบข้างก็ทำให้มึงหงุดหงิดด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
นี่คือคนที่เรารู้สึกว่าเรารักที่สุด
อืม
ถอยกลับมาจริงมึงปรับ
อ่า
เผยเขาก็จะมีสิ่งที่ผมไม่มี
อืม
ดึงสติกันนะ
ถูกต้องกันและกันบางทีผมก็บอกนะถ้าไม่มีเผยในชีวิตผมก็เตลิดเปิดเปิงเพราะว่าไม่มีวินัย
อืม